เกี่ยวข้าวมาได้สองมื้อสามแดดนี่แหละครับพี่น้องนี่ก็มาตากข้าวตากน้ำปลาค้าวปลาคอปลาค้าวพอน้อยซอยเดิมมาให้มื้อนี้สิแกงส้มปลาค้าวใส่ดอกแค
เจ้าลอกไปเจ้าเอาใส่มันออกก่อน
ลอกแล้วลอกแล้ว
อีตูไทยแต่ว่าอันแต่ว่าภาษาคนไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่รู้ดอกภาษา
ใช่ กะเพรา
ใส่ดอกแค
ไปโอ้พอดีหมับเลยให้พี่น้องน้ำกันหก
สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ ตากข้าวจ้า เกี่ยวข้าวเหนียวมาแล้วก็เลยมาตาก บวดเป็นข้องเป็นข้องไว้ ให้มันแห้งจ้า ไปออกไป วันนั้นเขามาเด้อ ให้อ้วนออกออกบ้านรุ่นโม ไปไปเขามาเด้อบัดนั้น
สวัสดีครับสวัสดีที่สมองสวอนครับสวัสดีตอนสีสุโซ ก็เกี่ยวข้าวมาได้สองมื้อสามแดดนี่แหละครับพี่น้อง แม่ตู่กำลังสิตาก นี่ก็มาตากข้าวตากน้ำ ก็เท่าเขาก็ก็ถือว่าพ่อไปพ่อมาอยู่ครับปีนี้ถือว่าผลดีกับหู พ่อได้อยู่ได้กินได้ทานอยู่คือเพิ่นว่าเนาะครับได้แน่สุปีอยู่ทางแม่ตู่ก็ตาก เขา
จ้า
เล่าเขาเขาอยู่บ้าน
สวัสดีจ้าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพอได้กินได้ทานอยู่
อืม
ถือว่าเขางามอยู่เด้เม็ดงามเลยสวยอยู่เพราะฉะนั้น
แม่น เม็ดงามอยู่ปีนี้
มันผลดีเนาะ
แม่นผิดแต่มันเมียบสมบูรณ์แน่ท่านละเขาเฮาปีนี้เนาะ
หญ้าก็ บ่หญ้าก็บ่มี
แม่น
ถึงว่าเมียบหญ้าก็บ่หลายดอก
ก็ไข่อยู่ เขาเจ้าก็เกี่ยวเขาดีๆอยู่
แม่นรถเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวเฮ็ดให้ดีดี
ก็มี หมูตากแน่แล้วก็มีหมูขยายแต่ว่าก็สิแม่ตุบตากบ่ ให้หนาดอกให้มันแห้งเร็วๆเพราะว่ามันสิอั่น
ได้เก็บได้เมียนไว้
แม่นเพราะว่า
หาฝนตกฝนลง
ข้าวเดียวก็สิส่งสิตกอยู่เรื่อยแม่ฝน ก็เลยว่าห้วยมันบ่แม่นเด้อมีตู้เฮาต้องตากที่บางๆไว้จักหน่อยนี่พี่น้อง ของผู้น้อยซอยเดิมเป็นได้น้อรถไปไปน้อมันบ่มีมือแต่งมันว่า อันลูกไผว่า โอ้พูน ทางนี้ก็ได้ ตากไว้หันแน่นี่แน่ครับอาศัยตากบางๆทางพุ่นเขาบ่ได้นั่นปานใดดอกก็พอได้กินได้ทานคือเพิ่นว่าล่ะเอาเดี๋ยวไปรุ่นตากข้าวซอยแม่ตู้ยข้าวกัน
กาแฟหน่อยขึ้นรถถาพออยากไปหน้า อยู่ข้างนอก <laughs> อยู่หันละอยู่หันละเดี๋ยวพอตากปวดเข่าซอยแม่ข้าวกันจังออกไป ออกไปทงแล้วตื่น นั่นให้ไปรุ่นกวดให้ กวดไป กวดคนละฝาด ตากข้าวแล้วบัดนี้ออกมาทุ่งนา ออกมาหดผักหดหยังแล้วก็ พาพี่น้องมาเบิ่งโดมยังบ่ทันแล้วดอก ให้วัยรุ่นเฮ็ดผู้เดียวแม่ตู้ไปตากข้าวห่าลางเที่ยก็ได้มาซอยเลาห่าลางเที่ยเลาก็เข้าไปตากข้าวซอย
ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปไปเสร็จแล้ว
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเฮ็ดไปใจร้อนมันสิบ่ได้อั่น มัน งานฝีมือว่าเลาว่า
เอ๊ะ
<laughs> ค่อยเฮ็ดให้มันเป็นรูปทรงของ คันคายรีสอร์ทนะจ้ะ ประตูเข้าเด้นี่ สิพากัน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้แดดแต้มๆตากข้าวก็สิสำบายใจอยู่ดอก บ่มีขี้ฝ้าหลาย อีกแดดสองแดดก็สิพอเจ็บ ขึ้นเล้าขึ้นหยังอยู่ติ ก็สิพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าวกับวัยรุ่นก่อนจ้ะจั่งสิเข้าในบ้านไปเบิ่งข้าวอีกให้วัยรุ่นเฮ็ดคันคายรีสอร์ทอยู่ทางทุ่ง
นี่ตู่ต้มปลาป่นปลาย่าง
ปลาย่าง หอมห่วย
ใส่น้ำปลาแดกไปนี่
ใส่แล้ว เปื่อยแล้วเด้วัยรุ่นเดี๋ยวค่อยปรุงเราจะเอาหม้ออันเจ้ามาค้าง
แม่งก็ ค่ะ เมนูตอนเช้าครับนี่ ปลาค้าวปลาค่อ ปลาค้าวพ่อน้อยซอยเดิมมาให้ มื้อนี้สิแกงส้มปลาค้าวใส่ดอกแคขามเปียกครับวัตถุดิบ ก็มีค่า เดี๋ยวหม้อข้างจะข้าวก่อนบัดนี้
หม้อค้างไว้ เอาเคียงสมุนไพรมาลงเลยบ่โอ้บ่ทันได้ซอยตัวนั้น
ต้องซอยเลยไม่ตู้ซอยขาก่อน
อืม ข่าใส่ตะไคร้
โอ้เสียงเบา เสียงสนุ มื้อนี้แกงส้มปลาค้าว แกงส้มดอกแค ปลารวมมิตรมื้อนี้
ปลาค้าวปลาค่อ
ปลาค้าวปลาค่อตัวใหญ่ๆงามๆ
ปลาช่อน
ไปไปตู้ทุบๆปลาคำตะไคร้ก็ลงหม้อนี่ห้อง เล็กน้อยก็เดือดแล้วนะไฟกำลังโหม
โอ้น้ำเดือดก็เข้าไปรุ่น
โอ้ยวางใส่ไป
เอาลงเลยเนาะ
ไป
บ่ต้องคนต้องหยังปิดไว้เลย
ปิดไปก่อนก็ได้ โอ้ กดตรงบน พร้อมเวลาถึงแล้วเด้
ปรุงเนาะ เกลือลงไป ผงชูรส เอา
เอา ที่พอดีมีผิดจะแล้วไว้เทียนฟ้าหมัว
เอา <laughs> สิได้นี่ไว้อยู่ปากกะออกไหม
อืม โอ้
บ่ทันได้แกะเดี๋ยวแกะก่อน น้ำปลาออกใหม่ก็เลยได้ค่าแก่อยู่เด้อจ้ะ น้ำปลาหมดพอดีก็เลยได้ไปซื้อน้ำปลาใหม่
ก็ได้ได้ ว่ามันได้ใส่แล้วว่าติ
อืม
อ๋อปานนี้
ชิมมันกันคนนึง
จางเข้มบ่ มันได้ทีก็เอาเลยตัว
รสชาติได้แล้วเด้
ได้เอาดอกแค่ลงตัวมีตัว
เอาดอกแค่เอา
ผักตูไทยลงพร้อม
ผักตูไทยลงพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น
ดอกแค่ เจ้าลอกไปเจ้าเอาใส่มันออกวะ
ลอกแล้วลอกแล้วแล้วเงินเก่าบ่ออกแล้วเงินเก่าออก
อัน
แกงส้มดอกแคสมรสเฮา
กฐินหน่อยว่าบ่ต้องเอาออกหรอก มันขมอยู่หัววางสิตัว
อืม
อันมันบ่ได้ขมอยู่ใส่ดอกแค่วางสิ แม่นคือกฐินหน่อยว่า
แม่นตัว ลงไปข้าวเดียวก็ยุบเลย
เอา ของแท้ลงไปแล้วเด้อจ้ะผักผักอัน ผักอีตูไทยแต่ว่าอันแต่ว่าภาษาคนไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ดอกภาษา
คนไทย กะเพรากะเพราปลา
ติภาษาหมู่เมตู่เอิ้นผักอีตูไทยเอิ้นของแท้แบบว่าเป็นหยังจั่งเอิ้นของแท้ว่าติมันนั่น
หอม
หอมแล้วก็
รสชาติจัดจ้านเด้มันหอมส่วนกินแท้เด้
สีเผ็ดเผ็ดแหมเจ้าในหัวข้อเลย
ลงคอดีหยังตัว
แม่นลงคอ แม่ตู่ก็เว้าบ้านบ้านเฮานี่ละวัน
เอาเร่งไฟขึ้นผักยุบมันห้าได้กินแต่ก็สิบ่ได้กินแต่ว่าสิได้ไปมีตู้ป่นปลาย่างอยู่
ป่นปลาก่อนจังนั่น
อืม
เอาปิดฝาหม้อไว้ก่อนไปรุ่น
เอา ลงมามีตู้
แซ่บแล้วก็ปรุงไว้ตัวบัดนี้ข่อยก็สิไปป่นปลาตัวไฟรุ่น
เอา
ปรุงไว้ก่อน
ป่นปลาย่างหอมห่วยๆเนาะ โอ้ได้กินบ้านเฮานี่ว่ามันคักอีแล้วกันนี่ป่นปลาย่าง
หอมตัว
กินกับผักสดผักกาดนั่นผักนั่นแหน่นี่แหน่ก็ว่ามันคักอีแล้วหอม
ตำบ่แหลกคักดอกได้คุยเอา
พอได้คุยในไว้ตัว
แม่น
นี่ฮะ ปรุงต่อปรุง หอมห่วยๆแล้ว
ผงแต่ผงแซ่บผงนัวนี่เด้อ
อืมแม่น
เพราะว่า
บ่ใส่อีกแน่ไว้ตัวมันสิพอบ่ล่ะ
น้ำปลาแดกข่อยอั่น
เอ้
ใส่แล้วแหมพ่อรุ่นมันนัวแล้ว ต้มใส่กันแล้ววันเถาะ
อืม
ผงแซ่บผงนัวก็ พอดีกับปลาเฮาส่ำนี้ล่ะ เป็นนัวเข้ากัน รินน้ำมันต้มปลาลงจักหน่อยพออดตัว
น้ำปลาแดกว่าติ มันก็บ่เบิดจังซี่ล่ะแม่ตัว
ใส่น้ำหน่อย
เอาละเอาอีกที
จำบ่หมดดอกแบ่งไว้นำ
อืมแบ่งไว้นำมัน เพื่อเผื่อพอมา
ป่นแข็งๆเนาะ
อืม
ต้องได้คุย หอมข้นใจ มันหอมตื่มไปอีก ป่นปลาใส่บักกอก
จำสมห้วยตัว
หน่วยบักกอกหอมห่วยๆ
ไปตักต้มปลาวันนี้
ต้มปลาค้าว ใส่ดอกแค
ไปโอ้พอดีหมับเลยให้พี่น้องน้ำกันเฮา เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่าย ต้มปลาค้าวหรือว่าแกงส้มดอกแคปลาค้าวกับปลาคอ ที่ป่นปลาย่างแก้วบกกอก พร้อมผัก หลายหลายแนวครับนี่ดินฟ้า มาเด้อ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับไปกินของง่ายน้ำพริรุ่นน้ำมีสูตรแซ่บๆมื้อนี้ร่วมกัน มามาพี่น้องมามาคุยน้ำกันสดร้อนๆน้ำกันมื้อนี้ อืม
มาเด้อจ้ะ พี่น้องแฟนคลับซุหม่องซุบ่อนนั่นล่ะมากินข้าวมื้อนี้ กินข้าวง่าย
มันแค่นี้วะเดียว
ตากข้าวแล้วก็ ออกมาเบิ่งสวนผักสวนหยังก็กินข้าวแล้วก็จั่งสิเข้าไปใหม่ วัยรุ่นก็สิเฮ็ดอั่น นี่ล่ะจ้ะคันคายรีสอร์ทอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ ได้ ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแม่นบ่ อืม สดป่นกันน่ะ
บกความชม มาเด้อพ่อน้อย ทีมงานพ่อน้อยซอยเดิม มื้อนั้นพยายามพ่อน้อยไปเล่นน้ำหลานพ่อน้อยเรียกปลาขาวมา ผมพอปลาขาวอีกตัวหนึ่ง เรียกว่าที่แรกว่าที่ป่น ไปกันมากคืออยากแกงเส้น ดอกแค่ มาแซ่ฟีดไว้พี่น้อง ได้กินโดน
คุยป่นกันน่ะผัก
เกี่ยวของมือนั่นหนูนี่บ่แล่น
อีกตัวหนึ่งจ้ะ
เป็นแนวแซ่บๆ
แม่ตู้เอาบักกอกไม่เพิ่นรุ่นใส่แก้วก็เลยเอาใส่ถาดผักไว้
ลงทางต้มปลากระแทกพอต้มปลาไม่กินอัน ป่นปลาย่างก็บอกเห็นปลากับมันคักอยู่
มันบักกอกสุกแม่ตู้ขึ้นฮอด พี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกลนะ ทางกรุงเทพกรุงไทยทางเมืองนอกเมืองนา
หากินยากคือกันนี่ติ
งานเพิ่นก็สิ อันมีซื้อกินอยู่ดอกแต่ว่ามันก็สิบ่สดคือเฮาเก็บออกจากต้นจังซี่แหมไปรุ่น
เหมือน แต่บางคนเพิ่นว่าเป็นดองไว้เด้อ เอาไปดอง ไปฟันเปียกแช่ตู้เย็นว่าโอ้ตากแห้ง
ทางเมืองนอก เพิ่นบอกว่าให้แช่ฟรีซไว้ ป่นปลาย่างแซ่บเด้อ
แซ่บสุแนวแต่วันนี้ก็แซ่บคือกันยังวะ แจ่วบักกอกโอเคอยู่ บ้าทาตัวละ แกงส้มดอกแค่เซฟปลาขาวเนี่ย บ่เดี๋ยวสอมมั่ง
ปลาค้าวมันเป็นเนื้อเนื้อแบบอ่อนๆเนาะจะว่าบ่
แม่นเนี่ยนุ่มดีอยู่ บางเทียมยามวัยรุ่นได้หนูก็เอาไปฝากพ่อน้อยพ่อน้อยแต่ปลาก็เปลี่ยนกับแนวอยู่ในกินพี่น้อง สลับกันไป มื้อนึงก็ไป ได้หนูไปฝากไปตอนพ่อน้อยอยู่ ทั้งหนูแน่แม่งแน่เพิ่นล่ะ พอได้อยู่ได้กิน
อ้าว ต้มๆใส่ดอกแคนก็สุดยอด
หลวงพ่อดีจังวะ
ช่วงนี้กำลัง เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวข้าวเนาะแถวบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ผู้ลางคนเกี่ยวแล้วก็ไปตาก
เสียงดังบึ้นบึ้นอยู่ จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยมาตลอดขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำรวยร่ำรวย สุขุสุขคนล่ะครับเช้านี้ครับ แกงปลาค้าวใส่ ดอกแคหรือว่าแกงส้มดอกแคป่นปลาย่าง จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
จ้า